น้ำขิง
เอาปะลูก
อยากได้แตงกวาลูก
เอาเปล่า
ถึงกับนั่งเฝ้าป๊าล้างเลยเหรอลูก
โอ้ยโอ้ยเอาไหนเอาไหน
โอ้เดี๋ยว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  เอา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 เลียทุกลูกแล้วแม่จะกินอะไร เดี๋ยวลูกเอาหมดกันหมดกัน แตงกวา ต้องหั่นให้ไหมลูก
เอาไปเอาไป
ฮะ ต้องหั่นให้ปะ
เอาไปให้แม่นะอ่ะเดี๋ยวเอาไปเอาไปดีๆจองแล้วเหรอเอาป้าใส่นี่คืนมา
ต้องหั่นให้ปะ ต้องหั่นให้ได้ปะ ลอง เฮ้ยล้างก่อน
ล้างแล้ว อ่ะเอาไปถ้าไปไม่ให้แม่นะให้แม่
ตกลงยังไงเอาป้าแตงกวา
เอาเปล่าเร็ว ไปเร็วไปกินเร็วอ่ะ ไม่เอาแล้วป้าไปให้แม่แล้วงั้นเดี๋ยวป้าไปให้แม่เลย
อืมไม่เอา เขาต้องเอาลูกเล็กๆเรียวๆอ่ะเขาถึงจะชอบ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
ลูกนั้นเอาลูกนั้นเหรอลูก ไหนไหนจะเลือกเองเหรอ เลือกเอง เอาลูกนั้น เลือกโอ
อืม้
ยเลือกล้างใหม่เลยนะป๊า เลือกทุกลูกเลยงานเนี้ย
แล้วลูกนี้ป่ะ ไม่เอาอันนี้ป่ะ
ยังไงอะลูก
ให้แม่แล้วเอาแม่เอาไปแม่ไป
อ่ะเอาแม่เอาไหม
เอาเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ <laughs> ทำไม
เอาให้แม่แล้วเร็ว
เอามาเอาเอาหวงหวง
เออไปไปหวงไป
เอาไปไปได้แตงกวาไปละได้แตงกวาไปละ
ไป
เอาไปเอาแตงกวาไปแตงกวาไป เออนั่นแหละ แตงกวา ไหนล่ะอยู่ไหน เอามาเอามากินเปล่า แม่หั่นเป็นชิ้นให้เอาปะล่ะหรือหนูจะกัดเอง ไหนให้แม่ดูก่อนไหนแม่หั่นเป็นชิ้นให้ก่อน เดี๋ยวแม่หั่นเป็นชิ้นให้ เอามานี่มานี่ อืมเนี่ย เอาเปล่าให้แม่หั่นไหมหรือหนูจะแทะเอง ฮะลูกยกลงยังไงคะ ให้แม่หั่นไหมหั่นปะหั่นเป็นชิ้นปะ หรือว่าหนูแทะเองเอาไงแทะเองยกมือขึ้นไหนยกมือก่อน ถ้าหั่นถ้าหั่นทำไงคะหั่นปะ หั่นไหม ถ้าหั่นแตะมือ ถ้าหั่นแตะมือ เฮ้ย อันนี้แตงกวาใคร แตงกวาใครแตงกวาใครคะ แตงกวาใครบอกก่อนแตงกวาใคร แตงกวาใคร ของหนูปะใช่ของหนูปะใช่ของหนูไหมของหนูของหนูแตงกวาหนูโอ้โหแตงกวาหนูแตงกวาหนูลูกแตงกวาหนู ยกมือใหญ่เลยแตงกวาหนูแตงกวาหนู เหรอลูกเหรอ นอนเฝ้าเลย นอนเฝ้าหั่นไหมอันนี้หั่นป้าตกลง
นอนทับด้วยอ่ะ
หั่นไหมคะ คนเก่ง ไม่ มองมองป๊า มองป๊า
เนี่ยของใครเนี่ยของใคร
บอกซิของใคร บอกป๊าก่อนเมื่อกี้
ป้าได้เปล่าขอนะ เออขอขอบใจนะให้แม่ป่ะ
ให้ให้ป๊าเหรอให้ป๊าให้แม่ปะ ให้แม่ เอ้า แล้วทำไมกับแม่ไม่ให้ล่ะลูก
อ่าให้แม่ให้แม่
ให้ให้แม่นะ อ่ะ แล้วที่ให้ป๊าได้ให้ได้ ให้แม่ให้ไม่ได้เหรอ
อ่าอ่าป้าไม่เอาอ่ะ ใจนะป้าหอมกัน
อืม
อื
จุ๊บมาจุ๊บ
ม
<laughs> ยังจะมาขู่อะไรเนี่ย ขู่อะไร แม่ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย หนูขู่อะไรแม่ อืม ขู่อะไรแม่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูทำหน้า ดูทำหน้า แม่ดูหน้าชัดๆดิ แม่นะ <laughs> แม่เดือทำ ทำหน้ามองบน ดูทำหน้ามองบน รอลูกเหรอ ทำหน้ามองบน ร้อนนะสิ แอร์แม่ก็เปิดแล้วเนี่ย กินแตงกวาลูก เขาบอกแตงกวาเป็น มีฤทธิ์เย็นลูก แตงกวามีฤทธิ์เย็น กินแล้วคลายร้อน กินเลยลูกกินเลย กินปะ กินไหม หืม หืม มองหาแต่แอร์อยู่นั่นแหละ เปิดแล้ว แม่เปิดแล้ว หยิบเลย หยิบเลย อืม ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรอ่ะ ตื่นเต้นอะไร หาว จะกินข้าวแล้ว หาวแล้ว จะกินข้าวแล้วยังจะหาวอีก อืม จะกินข้าวแล้ว ตกลงจะกินข้าวหรือจะนอน หาวเนี่ย ลิ้นแดงเลยลูก ร้อนสิท่า เว้ยอันนี้อะไร นี่อะไร
ของใครของใคร
อันนี้อะไร
เอาป่ะเนี่ย
อ่าอันนี้ตับย่าง อุ้ยเลียปาก เลียปาก วันนี้ให้กินแบบไม่ต้องต้มเนาะ
เอาข้าวเยอะเปล่า
เอาข้าวเยอะป่ะบอกป้าเอาข้าวเยอะไหม
เอาข้าวเยอะป่ะ เอาข้าวเยอะไหม
เอาข้าวเยอะไหม ยักหน้า ยักหน้าแสดงว่าเอาเยอะ จริงเหรอ แล้วหนูจะกินหมดจริงเหรอ ถ้าเอาเยอะ เมื่อวานก็กินข้าวไม่หมดไม่ใช่เหรอลูก
มาป่ะเนี่ย
ขิง ขิงข้าวแค่นี้พอป่ะ
โอ้ยเมื่อวานเกี้ยงกิ๊บ
เหรอ นี่ข้าวแค่นี้พอป่ะดูก่อน
ยิงพอป่ะลูกเยอะไปเปล่า
โอเคป่ะ โอเค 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 ยักหน้างึก โอเค โอเค แค่นี้นะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ แม่บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายนะ <laughs> มาน้อยสงสัยว่าแม่จะไปไหน ตัวแสบ